ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน
ครับ สวัสดีครับพี่ตื้นก็ กันอ่าตุลานี้พี่ตื้นก็เกษียณแล้วนะครับ ก็เอ่ออยู่ด้วยกันมาตั้งนานนะครับ ก็ทำงานร่วมกันมาตลอดก็ได้เป็นเป็นพี่ที่ที่น่ารักแล้วก็ดีสม่ำเสมอนะครับ ก็ขอให้เอ่อพี่ตื้นมีความสุขนะครับ หลังชีวิตเกษียณนะครับ ก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็กลับมาเยี่ยมอ่าพวกเราพี่ๆน้องๆชาว โอ อาร์ บ้างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ ก็ในวาระเกษียณของพี่ตื้นนะครับ ก็ขออวยพรให้พี่ตื้นมีความสุขในชีวิตหลังเกษียณนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีชีวิตที่ดีกับทุกคืนวัน กับ พลังงานที่น้อยลงนะครับ ก็ให้ มีความสุขกับต้นไม้นะครับ มีความสุขกับไปวัดนะครับ แล้วก็เลี้ยงดูลูกนะครับ แล้วก็จะคงจะมีหลานเร็วๆนี้หรือเปล่านะ <laughs> ก็ให้พี่ตื้นมีความสุขมากๆนะครับ โชคดีนะครับพี่ตื้น
รักพี่ตื้นมากนะคะ พี่ตื้นเป็นพี่สาวที่แสนดี เสมอมาและตลอดไปค่ะ
ยินดีกับความสำเร็จในชีวิตราชการของพี่ตื้น ขอให้ชีวิตหลังเกษียณของพี่ตื้น สดชื่น แข็งแรง สดใสนะคะ รักนะคะ
สวยเก่งดีครบจบที่พี่ตื้นค่ะ
อย่าลืม
มาเยี่ยมหลานนะคะ
นะคะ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 
สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับ สิบกว่าปีที่ดูแลกันมานะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ มีเวลา ดูแล สามี ดูแลลูกๆนะครับ อนาคตอันใกล้ผมก็จะตามไปเป็นข้าราชการบำนาญเหมือนกันนะครับ แล้วว่างๆแวะมาเที่ยวนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อขอให้พี่ตื้นนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ งานที่ตาจิตรอบนี้ก็เดี๋ยวยังไงเราเจอกันนะคะ เย้
รักพี่ตื้นที่สุดค่ะ พี่ตื้นมาเยี่ยมน้องๆบ้างนะคะ
รักนะคะพี่ตื้น
สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับพี่ตื้นนะคะ จากใจของหนุ่มนะคะอ้อนะคะพี่ตื้นเป็นพี่ที่น่ารักมากเป็นหัวหน้าที่ดีนะคะให้คำปรึกษาได้ทุกอย่างนะคะ ตลอดเวลาตลอดมานะคะที่อยู่ด้วยกัน เอ่อพี่ตื้นเป็นคนมีน้ำใจนะคะ เป็นพี่ที่น่ารัก ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ไม่เคยมีอ่าอารมณ์ที่ไม่ดีกับน้องเลยนะคะค่ะ ก็คิดถึงพี่ตื้นนะคะ ก็ขอให้พี่ตื้นนะคะอ่าไปใช้ชีวิตที่บ้านอย่างมีความสุขนะคะ คิดถึงน้องๆก็มาหาน้องๆที่ โอ อาร์ นะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่ตื้น ก็ ขอแสดงความยินดีกับพี่ตื้นด้วยนะคะพี่ตื้นทำงานมาหนักตลอด แล้วก็ พี่ตื้นเป็นตัวอย่างที่ดีแก่น้องๆ ดูแลให้คำแนะนำ ในช่วงนี้ที่พี่ตื้นจะได้พักผ่อนขอขอให้พี่ตื้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุข สดชื่นทุกๆวันนะคะ ขอบคุณพี่ตื้นมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คิดถึงนะคะ
คิดถึงมากๆค่ะ กลับมาเยี่ยมนะคะ
และคิดถึงพี่ ตื้นมากนะ คะ
สวัสดีค่ะพี่ตื้น พี่ตื้นเป็นพี่ที่น่ารักของน้องๆมาก ดูแลน้องๆดีตลอด ดีใจด้วยนะคะ เกษียณแล้วอย่าลืมมาเยี่ยมน้องๆด้วยนะคะ
พี่ตื้นอย่าลืมพวกหนูนะคะ
ใช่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 
คิดถึงนะคะ
รักนะคะ
รักนะคะ รักนะคะ
รักนะคะ
รักนะคะ คุณแม่ตื้น
คิดฮอดแม่เด้อ
รักแม่ค่ะ
ตื้นนะคะ รักมากๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
แม่แม่ผ่าน
ฟังความรู้สึกนะคะของห้องอถูกับพี่ตื้นนะคะ พี่ตื้นเขาเป็นพี่ที่น่ารักแล้วก็เป็น ผู้ใหญ่ที่น่านับถือนะคะ แล้วก็เวลาที่น้องๆมีปัญหาเนี่ยเราเข้าหาพี่ตื้นพี่ตื้นเขาจะเป็นคนที่อัธยาศัยดี มีความน่ารักสม่ำเสมอ รักนะคะ
พี่ตื้นเป็นคนใจดี อัธยาศัยดีใจดีมากๆเลยค่ะ คิดถึงพี่ตื้นนะคะ
มีความสุขมากๆนะคะพี่ตื้น
ขอกล้องเข้ามาใกล้ๆ เขาว่าเป็นภาษาอีสานนะครับตั้งแต่รู้จักพี่ตื้นมาคือพี่ตื้นเป็นคนที่ใจดี แล้วก็ พอพี่ตื้นขึ้นมาเป็นหัวหน้านี่ ตั้งแต่ขออะไรมาพี่ตื้นได้หมดเลยนะครับ คือเป็น My Idol ของหัวหน้าในอนาคตต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ พี่ตื้นถ้าออกไปแล้วก็อย่าลืมกลับมาเล่นน้ำนองๆยูอาร์ด้วยครับเด้อ
รักค่ะจุ๊บจุ๊บ
เกษียณไป
ใจคิดถึง
ใช่ใช่ใช่
ยินดีด้วยกับพี่ตื้นนะครับ
โชคดีนะคะหัวหน้า
รักนะคะพี่ตื้น
สไลโย
คิดถึงแม่ตื้นนะคะสลาฮโย
คิดถึงนะคะแม่ตื้นรักนะคะ
ขอลากิจ
ขอลาป่วย
ค่ะหัวหน้า
ครับผมบอลนะครับ ก็ร่วมงานกับพี่ตื้นมาประมาณเจ็ดปีกว่าแล้วนะครับพี่ตื้นคนใจดีครับ ก็จะมีขนมมาให้ผมตลอดเลย ตอนนี้พี่ตื้นก็จะเกษียณแล้วไปก็ ใจหายอยู่เหมือนกันนะครับ ครับคิดถึงนะครับ
พี่ตื้นจะเกษียณแล้วขอให้พี่ตื้นโชคดีนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะ
คิดถึงนะคะ
โชคดีนะครับ
โชคดีนะคะ